สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่สกายวันนี้
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่หน้าทางเข้าหอนะครับหอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับวันนี้ทำไม ดูมีคนคึกคักจังเลยครับพี่ทิศครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันเข้าหอวันแรกนะครับสำหรับการเปิดการเข้าหอพักสำหรับนักศึกษาที่ว่าอาศัยอยู่หอพักในนะครับแล้ววันนี้น้องอุทัยครับบรรยากาศคลึกครื้นไหมครับวันนี้
ครื้นมากเลยครับตอนนี้ก็ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับตั้งแต่7 นาฬิกาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 11 โมงเลยครับพี่ทิศก็ยังมีรถทยอยนะครับเริ่มเข้ามาในสู่ของหอพักในของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชของเรานะครับพี่ทิศรู้ไหมครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันพี่ทิศ
วันนี้เราก็จะมาสร้างคอนเทนต์สำหรับการ นักศึกษาสำหรับการเข้าพักในนะครับพี่อุทัยครับ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับแล้วก็พาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับการรายงานตัวนะครับแล้วก็การเข้ามาสู่ หอพักในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชของเรานะครับพี่ทิศครับ
ครับเราจะไปถามน้องๆกันดูซิว่า บรรยากาศความรู้สึกแรกเนี่ยที่เข้าหอพักเนี่ย ของเด็กปีหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไร หรือแม้กระทั่งเด็กปีอื่นเองเนี่ยที่ไม่ได้เข้าหอพักนานเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนะครับต่อการเข้าหอพักในครั้งนี้ครับ
อีกนิดเดียวครับพี่สกายนอกจากเราจะถามน้องๆแล้วนะครับเรายังถามผู้ปกครองด้วยครับว่าความรู้สึกของผู้ปกครองตั้งแต่ ผ่านมา1 ปี 2 ปีที่ไม่ได้มาพาลูกมารายงานตัวในส่วนของเข้าหอพักเนี่ยครับความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้างั้นถ้าเราพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
บ๊ายบาย โอเคครับวันนี้เราก็จะได้มาทำความรู้จักกับบุคลากรที่สำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับของสถานศึกษานะครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับพี่วุฒิชัยรัตนพันธ์นะครับหรือพี่เอสนะครับเป็นนักวิชาการศึกษาหัวหน้างานกิจกรรมนักศึกษาประจำกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดีครับผม
วันนี้เขามีขั้นตอนการเข้าหอพักยังไงบ้างคะ
วันนี้สำหรับรายงานตัวเข้าหอพักนะครับน้องๆก็ได้จองผ่านมาทางระบบเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เมื่อมาถึงบริเวณหน้าหอพักนะครับก็จะมีน้องๆคณะกรรมการหอพักและก็บุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยที่สังกัดในส่วนงานหอพักและก็ทีม อาจารย์ที่ปรึกษาประจำหอพักนะครับ มาคอยดูแลกำกับนะครับ ให้ความช่วยเหลือนะครับ ตลอดจนถึงแม่บ้านและก็พ่อบ้านหอพักนะครับอำนวยความสะดวกนะครับ ที่จะพาน้องๆเข้าสู่ห้องพักนะครับ โดยมีพี่ๆนะครับ จะเป็นผู้ช่วยเหลือในการนำสิ่งของเข้าไปยังห้องพักนะครับ แต่วันนี้ยังไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองนะครับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นหอพักเป็นที่เฉพาะนะครับสำหรับนักศึกษาเท่านั้นครับ
โอเคครับ ซึ่งวันนี้น้องๆที่ได้เข้าหอพักมานะครับเขาก็รู้สึกตื่นเต้นไม่มากกว่าน้อย แล้วก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นไปมากกว่านั้นก็คือจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับหลังจากนี้
ครับหลังจากนี้นะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมในเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ นักศึกษาที่เข้าหอพักวันนี้ก็จะมีการประชุมกันนะครับสำหรับน้องๆที่เข้าหอพัก และก็จะมีพี่ๆจากกรรมการหอพักนะครับ เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดในการปฏิบัติตนในหอพักนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจกันนะครับ ช่วยเหลือดูแลน้องๆนะครับ ว่าใครต้องการขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ เมื่อออกจากบ้านมาก็จะให้ความรู้สึกว่ายังอบอุ่นนะครับ ที่มีพี่ๆนะครับ เป็นคนเอาใจใส่ดูแลตลอดจนถึงที่ปรึกษาของแต่ละหอพักด้วยนะครับ
โอเคครับ โอกาสนี้ก็ขอบคุณพี่เอสมากครับถือว่าเป็นข่าวสารแล้วก็การเป็นความพร้อมของน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าสู่หอพักและก็การเป็นความพร้อมสู่การเข้าสู่กิจกรรมต่างๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับบุคคลทั้งสองท่านนะครับ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนี้ได้แนะนำตัวนะครับว่ามี ความรู้สึกอย่างไรนะครับกับวันนี้นะครับ และก็ความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ การที่ไม่ได้เปิด มหาลัยมานานหอปิดมานานนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาได้แนะนำตัวกันเลยครับทั้งสองคนครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องๆน้องๆเนอะเพราะว่ารู้สึกว่าแก่สุดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ น้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่ไม้นะคะ นางสาวภัทรวดีแก้ววิจิตรค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะครุศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ตำแหน่งนะคะก็เป็น ประธานหอพักกลางปี 64 แล้วกันนะคะ ไม่ทำงานอะไรเลยแต่ว่า ส่งมอบต่อให้น้องพี่
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายณัฐวุฒิบำรุงนะครับนักศึกษาชั้นปีที่2ชั้นปีที่
ครับ สามแล้วนะครับสามแล้วโอเค
3 สาขาสังคมศึกษานะครับ ก็ เป็นว่าที่นะครับประธานหอพักกลางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับ ที่ได้เห็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งหรือปีอื่นๆเองเนี่ยมาได้เข้าหอพักกันอย่างคลึกคลื้นครับ
ก็ทางเรานะครับก็รู้สึกคึกคักเหมือนกันนะครับถ้าเขาคือเพราะว่านานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ได้ยินเสียงออดที่มันดังแบบ
ครับ ครับ
ติดอย่างแล้วก็บรรดาใช่ครับแล้วก็บรรดาน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ทางเราก็เป็นคณะกรรมการชุดใหม่เหมือนกันนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันในหน้าที่นี้ครับผม
ติด ครับ ครับโอเคครับ
สำหรับพี่ไม้ครับ
ค่ะก็สำหรับพี่ไม้นะคะ
พี่ไม้แล้วครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าไม่เจอแบบนี้มาเกือบ 2 ปีแล้วเนาะไม่ทำหน้าที่ในการรับน้องดูแลน้องนะคะ
ครับ
แต่วันนี้พวกเรากรรมการหอก็พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะเป็นมาพร้อมและเชื่อว่าน้องๆจะสามารถอยู่ที่นี่อย่างสบายค่ะ ให้ถือว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของน้องๆนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ับ
ครับขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับน้อง
ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะน้องสำหรับการรับนักศึกษาเข้าหอพักวันแรก
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ช่วยเหลือน้องๆแล้วก็พี่ๆขนของเข้าหอพักค่ะ
ก็ถือว่าน้องเป็นนักศึกษาปีที่2ใช่ไหมครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาอยู่ในรั้วของหอพักในด้วยก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในส่วนนี้
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆในหอในสาขาค่ะ
ครับ
และมีการเตรียมการอย่างไรบ้างคะสำหรับการเปิดรับนักศึกษาในวันนี้ค่ะ
ก็จะมีการประชุมแล้วก็บอกขั้นตอนเกี่ยวกับวิธีการเข้าหอพักค่ะว่าขั้นตอนแรกก็คือจะต้องมาจอดรถแล้วก็เอารถออกไปวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้จอดค้างไม่ให้รถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคครับก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับสำหรับข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับโอเค
ใช่ครับถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมได้ดีนะครับพี่อุทัยครับ
ครับโอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับของน้องๆ ชั้นปีที่1นะครับช่อนักบุตรช่อที่65ของเรานะครับว่าน้องมีความรู้สึกอย่างไรนะครับในการที่เข้ามาสู่หอพักในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครั้งแรกนะครับก็คือวันที่ 11 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันนะครับว่าน้องเขามีความรู้สึกอย่างไรในการที่ได้เข้ามา ในมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราครับไปไหมพี่สกายพิทิศไป มาครับมาครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีคร
สวัสดีครับน้องขออันุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตเก็บรูปครับ
บ พี่ขอนั่งนะ
ครับ
น้อง พี่ขอให้น้องแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับว่าน้องชื่ออะไร
อยู่คณะสาขาอะไร
สาขาอะไรคณะอะไรครับ
นะครับ
อ๋อก็สวัสดีครับชื่อบุญยฤทธิ์นะครับศาสตร์เอี่ยม ชื่อเล่นชื่อว่าฟิล์มครับอยู่ คณะครุศาสตร์เอกภาษาไทยครับ
โอ้ยเอกภาษาไทย
เอกภาษาไทยอันนี้ครุศาสตร์เหมือนกัน
ไอ้ญาติเราคือผู้ร่วมอุดมเดียวกันนะครุศาสตร์เหมือนกันแต่อย่าโชคดีอย่างแรงนะครับ
ครับครุศาสตร์ ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับพี่ต้องถามน้องนิดนึงว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการที่เข้ามาสู่ในรั้วของหอพักนักศึกษาครับ น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับในการที่เข้ามาเป็นครั้งแรกแล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรที่ต้องจากบ้านครับ
ก็รู้สึกกังวลนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าผมรอบ3ครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีรู้จักเพื่อนแล้วก็ไม่มีเมทด้วย
ครับ
แต่ว่าโชคดีที่ว่าเพื่อน มีเพื่อนแบบแนะนำมาก็เลย ได้รู้จักเพื่อนเพิ่มครับ
น้องก็อยู่หอเอใช่ไหมครับ
อยู่เอครับ
ชั้นไหนครับน้อง
อยู่ชั้น5ครับ
อ๋อ ชั้น5นะครับโอเคเอาพี่สกายถามบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับมากับรถอะไรครับวันนี้
รถยนต์ครับ
มีพ่อแม่มาส่ง
ครับผม
โอเคครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้อง
จากบ้านมา
จากบ้านมาครับ
จากบ้านมาเนี่ย
ก็ เศร้านิดหน่อยครับเอาจริงๆก็คือ ไม่ปกติไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วก็มาอยู่นอกบ้าน
นี่บ้านน้องอยู่
บ้านอยู่ไหนครับวันนี้
จังหวัดไหน
พระพรหมครับ
อ๋อพระพรหมอยู่พระพรหมอยู่แต่นู้นโอเค
โอเค
ครับ
ครับก็ โอเคครับ
ขอบคุณน้องมากนะครับสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการพาบุตรหลานเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏในวันแรกครับวันนี้
ก็ภูมิใจค่ะที่ได้ลูกได้มาถึงจุดนี้ ก็ภูมิใจกับเด็กตัวเด็กด้วยค่ะแล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวมหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าลูกปลอดภัยขึ้น ว่ามาอยู่ตรงนี้ลูกต้อง เอาให้จบอย่างนั้นอย่างนี้ ดีใจค่ะ
ครับสำหรับคุณพ่อเองครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ว่า ลูกได้ห่างหายจากบ้านมาในทุกๆวันที่ว่าอยู่บ้านด้วยกันทานข้าวด้วยกันวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่
ก็ ใจหายนิดนึงครับ เพราะเราเคยอยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกันไม่เคยจากกันไปไหน พอมาส่งมันก็มีความรู้สึก ใจหายนิดนึง ก็ดีก็ยังดีที่น้อง มาถึงจุดนี้นะ ก็ ขอฝากมหาวิทยาลัย ดูแลด้วย
โอเค
ครับผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาถามน้องกันบ้างดีกว่าครับมีความรู้สึกอย่างไรครับที่ต้องจากบ้านนะครับแล้วก็มาอยู่หอพักแห่งนี้นะครับขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับ
ตอนแรกก็ตอนเก็บของก็รู้สึกใจหายนิดนึงค่ะเพราะว่าปกติก็จะมีพ่อไปคอยไปรับไปส่งตอนเรียนมัธยมนะคะแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่ที่พี่เขามาช่วยขนของตั้งแต่คุยกับยามว่าจากตรงนี้ได้เลยนะอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเราได้เข้ามาอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็มาเจอเพื่อนๆรูเมทอีกนะคะอีก3คนซึ่ง เราเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้จักกันแต่เพื่อนก็คือใจดีมากๆเลยค่ะรู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะ
โอเคเรียนอยู่คณะสาขาอะไรครับ
เรียนอยู่เทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะสาขาวิศวะไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้านะ
ครับ ก็ไว้เจอกันในกิจกรรมต่างๆละกันนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับเร็วๆนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการเข้าหอพักในวันแรกครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยไปอยู่ไหนค่ะ แล้วก็มาอยู่หอ
โอเคครับ แล้วไม่ทราบว่าเรียนสาขาคณะอะไรครับตอนนี้
เรียนคณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาค่ะ
อ๋อสาขาศิลปะนะคะ
ศึกษา
สำหรับคุณแม่เองอะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาส่งบุตรหลานเป็นวันแรกครับวันนี้
วันนี้คือเครียดมากเลย <laughs> เพราะลูกไม่เคยออกจากบ้าน
อ๋อลูกไม่เคยออกจากบ้านนะครับ รับรองว่ามาที่นี่คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับในการมาหอในครั้งนี้ครับ
เตรียมของค่ะเตรียม ของใช้เตรียม เสื้อผ้าค่ะ
ครับในส่วนของความประทับใจครับตั้งแต่เข้ามามีความประทับใจอย่างไรบ้างครับในส่วนของการจัดการบริหารจัดการของหอพักครับ
ประทับใจรุ่นพี่ค่ะนี่กรรมการหอพักค่ะบริการดีมากค่ะช่วยขนของขึ้นไปค่ะ
สุดท้ายครับ
สุดท้ายพี่ขอสามคำสำหรับวันนี้นะครับ
วันนี้ครับ
ขอสามคำนะครับโอเค
สะตื้นใจค่ะ
สะตื้นใจนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีน้องๆครับสวัสดีน้องๆครับอ่ะเดี๋ยวขอสอบถามความรู้สึกกันนิดนึงนะครับวันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างครับ
ชะอวดครับ
ชะอวด
จะ บางขันครับ
บางขัน
มาที่เดียวกันครับบางขัน
บางขันสองคนชะอวดหนึ่งคนนะครับวันนี้นะครับเป็นการเข้าหอครั้งแรกของปีหนึ่งนี่เป็นเด็กปีหนึ่งกันหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ปีหนึ่งกันหมดเลยอ่ะอยากจะถามความรู้สึกหน่อยปีหนึ่งจากบ้านมาอยู่หอพักรู้สึกกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอถามชะอวดก่อน
เหงาหน่อยๆครับผม
เหงาหน่อยๆเหงาหน่อย
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันก็เหงาเหมือนกัน
แต่แรกก็คิดว่าจะเหงาแต่ว่าก็มีเพื่อนมาเพื่อนด้วยครับ
คนนี้ไม่เหงานะครับ
คนนี้ไม่เหงาอันนี้อยู่ห้องเดียวกันเลยไหมครับเนี่ย
อยู่ห้องเดียว
อ๋ออยู่ห้องเดียวกันอยู่หอพักเอใช่ไหมครับหอพักเอรูเมทนะครับอ่ะวันนี้มารถโดยสารอะไรกันบ้างครับ
รถเก่งครับ
รถเก๋ง
รถกระบะครับ
รถกระบะ
รถกระบะเหมือนกันครับ
มากับครอบครัวมาส่งทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็
ขอสามคำ
ขอสามคำแล้วกันนะครับทั้งสามคนเดี๋ยวขอสามคำหน่อยนะครับคนแรก
คำ
คำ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 
สามคำเอง
สามคำสามคำ
สามคำกับวันนี้ครับ
สามคำวันนี้ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากโอเคครับ
เจอสิ่งใหม่ครับ เจอสิ่งใหม่ไหม
เจอสิ่งใหม่
เจอสิ่งใหม่ไหมโอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนไว้มากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับวันนี้รู้สึกปันปลือมั่งที่ว่าได้มาส่งบุตรล้านข้าวสู่หอพักในวันนี้นะครับ
ที่การต้อนรับเรียบร้อยมาครับ มีรุ่นพี่มาต้อนรับช่วยค้นกล้องข้าวตึงถีตึงทางบริการน้ำเย็น แล้วก็ปากกระจังอาด ถือว่าถ้าว่าลูกง่าย ไอ้คะแนนคือว่าง่ายเกรดเอเลย
ครับ
ครับ สำหรับอีกท่านนะครับก็คือวันนี้นะครับเขาได้มาส่งบุตรหลานเหมือนกันนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ได้มาส่งบุตรหลานเข้าสู่หอพักวันนี้ที่ได้ห่างหายจากบ้านมานะครับ
อ๋อเรียบร้อยคืออบอุ่นเหมือนส่งพี่ อบน้องต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยน้องเข้าเรียน คือดูอบอุ่นแล้วก็ดีช่วยเหลือ แล้วก็สะอาดดูเรียบร้อย
ครับวันนี้
ดูเรียบร้อยร่มเย็นเหมือนอยู่ใต้ร่มโพ
วันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
อ๋อมาจุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์
ค่ะ
ขับรถมาครับขับรถมา
เนี่ยมากับพี่แล้วก็น้องเขาอีกคนมาส่วนตัว
ครับ
ค่ะน้องเขาปี2แล้วน้องเขาปี2แล้วของสาขาสังคมพอดี
สังคมเหมือนกัน
สังคมเหมือนกันครับ
พอดีพี่สาวก็จบคนหนึ่งแล้วนี่ก็มาน้องสาว
โอเค
หวังว่าคงจบนะ
มาที่นี่ถือว่าจบแน่นอน
ค่ะก็เรียบร้อยทุกคน
ไม่จบไม่กลับ
เรียบร้อยทุกคนนี่อบอุ่น
ครับ
ก็ดีใจเพราะว่าลูก เขาก็ประสบการณ์ก็มีอะนะ
ครับ
เพราะว่าพี่เลี้ยงลูกแบบให้ติดดินนะ
ครับ
เขาจะได้ช่วยเหลือตัวเอง
โอเคครับ
เวลาพ่อแม่ไม่อยู่เนาะ
ครับ
เราอย่าให้มันสบายเกิน
ใช่ถูกต้องครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคครับก็มาพบกันตรงนี้หอพักอะไรครับพี่ครับ
หอพักพนมรัตน์ W นะคะ
หอ W นะครับตรงนี้จะเป็นหอ W นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาได้แนะนำตัวก่อนนะครับว่าพี่เขาคือใครนะครับมีตำแหน่งอย่างไรนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวแพรวพันธ์พิภากุลนะคะเป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะเป็นประธานหอพักพนมรัตน์นะคะ
ประธานหอพักนะครับ
อีกเดียวกับผมเองนะครับ โอเคครับมีความรู้สึกอย่างไรครับสำหรับวันนี้เนี่ยเด็กมากันเยอะแยะเลยครับ
ค่ะรู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยนะคะน้องๆเนี่ยมาด้วยรอยยิ้มแจ่มใสกันมากนะคะมาพร้อมผู้ปกครองมีความอบอุ่นแล้วก็รู้สึกประทับใจพี่ๆทุกคนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะขนของน้องนะคะทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะอย่างภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ
ครับแล้วก็เนี่ยหลายปีแล้วครับที่ยังไม่ได้เข้าหอมาเนี่ยเข้าหอปีนี้นะครับมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ
รู้สึกคิดถึงมากค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งนะคะได้เข้ามาหนึ่งครั้งแล้วก็มาเข้าอีกทีปี3เลย
ครับ
ก็คิดถึงสถานการณ์แบบนี้บรรยากาศแบบนี้ธรรมชาติรอบแบบนี้ค่ะ คิดถึงมากๆค่ะ
โอเคครับก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับกับ
ได้
ใช่ครับ
สำหรับน้องๆน้องๆก็ที่จะมาก็ได้มาเจอกับพี่คนสวยคนนี้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนพี่เขามากพี่ก็งานยุ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับหรือหนึ่งคนที่เรารู้จักกันใน
ครับ ครับเปลี่ยนครับ
ของคณะครุศาสตร์นะครับที่จะกลายเป็นบุคคลสำคัญอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ ครับ จะเป็นใครกันนั้นให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่าครับพี่อันครับ
ก็ แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเลิศชัยเมืองนอนนะครับนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ
อ่า
ครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันเข้าหอวันแรกของน้องๆนะครับมีทั้งน้องๆหลากหลายชั้นปีเลยนะครับรวมไปถึงน้องๆใหม่ก็ของเราก็คือน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับ
อ่าครับ ครับ ชั้นปีที่หนึ่ง
หลากหลายคณะเลยนะครับหลากหลายหอพักนะครับได้เดินสำรวจดูบริเวณรอบๆแล้วก็น้องๆนะครับก็หน้าตาสดชื่นนะครับก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ขนของมากันเยอะเลยก็มีความตื่นเต้นนะครับที่จะได้เข้าหอพักใหม่ในนามของสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับก็ให้น้องๆนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยในวันแรกวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า ครับขอบคุณพี่เขตนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่เกครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงานจากองค์การ
ในฐาน ครับ ใช่ครับทีมงานจากองค์การนะครับ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่เป็นอาจารย์ประจำหอพักนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับการเข้าหอในวันแรกครับวันนี้
ก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับและเราก็พร้อมนะคะที่จะรับทั้ง
ครับ
ตั้งแต่ชั้นปี1ปี2ปี3ปี4เลย
ครับ
หอ W เนี่ยอยู่ข้างในสุดนะคะแล้วก็บรรยากาศก็จะดีมากรู้สึกว่าได้ข่าวว่ามีนักศึกษามากที่สุดนะคะมีนักศึกษาเข้ามามากที่สุดสำหรับหอ W ค่ะค่ะก็ยินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะค่ะ
โอเค วันนี้เราได้รักษามาตรการยังไงบ้างครับสำหรับการเข้าหอพัก
ก็เข้มข้นนะคะก็เริ่มตั้งแต่มีจุดคัดกรองนะคะ ให้สแกน โดยใช้เจลแอลกอฮอล์สแกนอุณหภูมินะคะแล้วก็พี่ๆเองก็สวม ถุงมือนะคะส่วนหน้ากากอนามัยก็แน่นอนสวมทุกคนอยู่แล้วนะคะค่ะเราได้สื่อสารไปก่อนหน้านี้แล้วสื่อสารไปทางไลน์สื่อสารไปทางโซเชียลต่างๆค่ะให้ปฏิบัติตามมาตรการค่ะค่ะ
โอเคครับถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมมากๆนะครับสำหรับอาจารย์ประจำหอพักและก็น้องๆคณะกรรมการหอพักในการเตรียมความพร้อมให้น้องๆเข้าสู่หอพักไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆนะครับสำหรับการป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 นะครับที่ยังคงอยู่กับประเทศไทยต่อไปนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องค่ะ ขอบคุณค่ะ